อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้นะเรื่องสุดท้ายวันนี้ ผีในร่างอ้อย คืนที่ เธอ ไม่ใช่เธอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ มีหญิงสาวชื่ออ้อย อายุ ยี่สิบสี่ ปี เธอเป็นคนร่าเริง ขยันทำงานรับจ้างในตลาด ทุกเย็นจะกลับบ้านตรงเวลา แต่ช่วงปลายเดือนเมษายนหน้าร้อน อ้อย เริ่มทำตัวแปลกไป กลับบ้านก็ดึก ชอบนั่งเมอ ไม่พูด ไม่คุยกับใคร คืนหนึ่ง แม่อ้อยได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนอยู่รอบบ้าน ทั้งที่เวลานั้น เกือบเที่ยงคืน แม่จึงลุกไปดูพบว่า อ้อย ยืนอยู่กลางลานหน้าบ้าน มองขึ้นฟ้า ยิ้มกว้างผิดปกติ แม่จึงถามเธอว่า ทำอะไรอยู่ อ้อยตอบเสียงต่ำกว่าปกติว่า รอเขาเขาจะมาพาไปอยู่ด้วย อันนี้ต่ำเกินนะไม่ต่ำปกตินะเสียงต่ำเกินนะ จากนั้น อ้อยก็หัวเราะเสียงแหลม จนแม่ขนลุก คุณสมชาติครับช่วยหัวเราะเสียงแหลมให้ฟังหน่อยครับคุณสมชาติ คุณสมชาติ เอาพี่เอดีกว่าขอเสียงหัวเราะเสียงแหลมหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับผม เอาเอาแบบแหลมปิ้วเลยได้ไหมครับ สอง สองวันต่อมา อ้อยไม่ยอมกินข้าว ตาแดงชัด และพูดจาเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ บางครั้งเสียงที่เธอเปล่งออกมาเป็นเสียงชายแก่ๆบางครั้งเป็นเสียงผู้หญิงแก่สั่นๆ คุณพาลิชาติบอกว่าเคยโดนทำของใส่ค่ะ แล้วแก้ของที่โดนทำ มีเรื่องแปลกที่อธิบายไม่ได้เกิดขึ้นค่ะเชิญขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยครับเดี๋ยวผมเล่าของผม จบก่อนนะ ชาวบ้านสงสัยว่าอ้อยน่าจะโดนผีสิง เพราะก่อนหน้านั้น มีคนเล่าว่า เธอไปเก็บเหรียญเก่าที่เจอตรงป่าช้าหลังวัด ซึ่ง ตรงนั้น เคยเป็นที่ฝังศพโบราณ หมอผีในหมู่บ้านที่ชื่อตาเพ็ง มาที่บ้านอ้อยพร้อมเครื่องพิธี มีเชือกปอสามเส้น น้ำมนต์ และก็เทียน เครื่องพิธี มีเชือกปอสามเส้นเนี่ยนะเออ มี อ่าน้ำมนต์เทียนเชือกทำไมต้องเชือกปอสามเส้นด้วยใครรู้ไหม ตาเพ็งสวดคาถาเชิญวิญญาณมาพูด ไม่นาน อ้อมเริ่มหัวเราะคิกคิก และพูดออกมาด้วยเสียงผู้ชายว่า ของกู มึงเอาของกูไป ตาเพ็งถามว่า เจ้าของร่างนี้ เจ้าของร่างนี้เอาอะไรไป เสียงนั้นตอบว่า เหรียญใต้หัวกูเอาคืนมา แม่อ้อยรีบวิ่งไปหยิบเหรียญเก่าๆออกมาวางบนขันน้ำมนต์ ทันทีที่เหรียญสัมผัสน้ำมนต์ อ้อยก็ร้องโหยหวนล้มลงหมดสติ ขอเสียงร้องโหยหวนหน่อยครับพี่เอ อันนี้เหมือนหมายังตื่นไม่เต็มที่นะครับผม <laughs> คุณพลดีกว่าคุณพลขอเสียงร้องโหยหวนหน่อยครับเสียงผู้หญิงครับ คุณพล ไหนไหนร้องใหม่สิ <laughs> อันนี้ <laughs> เสียงคุณพลเมื่อกี้เหมือนหมาไม่สบายแล้วโดนน้ำฝน หนาวมันหนาว <laughs> หลังจากที่อ้อยฟื้นขึ้นมานะครับ อ้อยจำอะไรไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่เก็บเหรียญมา เธอบอกเพียงว่าเธอได้ฝันซ้ำๆเห็นชายแก่ผมขาวมายืนปลายเตียงทุกคืน บอกให้ไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของเขานะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อ้อยก็ไม่เคยเข้าไปในใกล้แบบบริเวณป่าช้าอีกเลย และเหรียญเก่า ก็ได้ถูกนำไปฝังไว้ที่เดิม พร้อมพิธี ขอขมา มาในทุกวันนี้นะครับ ชาวบ้านก็ยังเชื่อว่า ถ้าไปเก็บของในป่าช้า โดยไม่ขออนุญาต เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ ที่เป็นเจ้าของเหรียญอะไรหรือของอะไรก็แล้วแต่ วิญญาณก็อาจจะตามมาทวงถึงที่บ้าน และบางครั้งก็ไม่ใช่แค่มาให้คืนของ แต่จะเอาคุณไปอยู่ด้วยเลย เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงนี้ ขอแสดงความขอบคุณจากคณะทีมภาคอีแหลง <laughs> คู่แข่งอินซี <laughs>
เออ พี่โชค
อ่ะ
ผมสงสัยอ่ะเขาว่าถ้าเข้าเข้านั่งสมาธิใช่ไหมแล้วเราเข้าเข้าแบบถึงลึกสุดๆอ่ะแบบจะตัวแข็งหมดเลยใช่ไหม
อ๋อ คืออย่างนี้เขาอันนี้มันเรียกว่าประสบการณ์ภายในมันเป็นขั้นขั้นแรกๆอ่ะต้นๆอ่ะไม่ได้ถึงกับลึกๆอะไรมากอ่ะนะถ้าใครปฏิบัติได้พวกนี้ไม่ต้องไม่ต้องตกใจดีใจอะไรมากว่าบรรลุแล้วนะมันเป็นแค่เขาเรียกว่าประสบการณ์ภายในประสบการณ์เบื้องต้นมันจะมีอย่างนี้ครับซึ่งผมก็เคยนะคือบอกทุกคนกันว่าถ้าคุณ
มันมันจะแข็งหมดเลยใช่ไหม
มีแข็งแข็งเป็นหินผาเลยตัวจะหนักนะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยแข็งเป็นหินแล้วบางครั้งก็คือลมหายใจหยุดนิ่งไม่มีบางคนก็จะตัวโยกตัวเยกนะครับแล้วก็เหมือนแบบตกวูบลงไปเหมือนตกหน้าผาประสบการณ์พวกนี้ผมผ่านมาหมดแล้วล่ะนะแล้วก็บางคนก็ตัวลอยนะตัวลอยขึ้นนะครับแล้วก็งกเงกงกเงกนะครับประมาณพวกนี้แหละมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ภายในครับคุณพล
ผมเคยแบบแต่ว่าแบบเหมือนกับตัวได้เย็นเหมือนกับเหมือนกับไปอยู่ในในน้ำเลยตอนนั่งแบบว่าเหมือนหนาวอะ
อืม
เหมือนหนาวแบบตัวตัวเย็น
สวัสดีคุณแคทแคทครับ
เหมือนกับ เย็นจะเยือก
อืมแต่ถ้าใครปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าคันยุบยิบยุบยิบเจ็บนู่นเจ็บนี่อะไรนี่เขาบอกว่าบางครั้งเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะเช่นบางคนฆ่ามดไว้อะไรเงี้ยไปบี้มันตุยอะไรเงี้ยนะครับหรือไปทำอะไรไว้นะถ้าเกิดเกี่ยวกับอดีตชาติเคยเป็นนักรบเคยไปอ่าเผาอะไรร่างใครอะไรแล้วมันก็จะร้อนวูบวาบอะไรต่ออะไรครับมันจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาให้รับรู้หรือเจ้ากรรมนายเวรเขามาทำให้รับรู้นะประมาณนี้ครับก็ก่อนนั่งสมาธิ
พาริชาติทุกพาริชาติเอา
เขาก็เลย
เสียงตอนที่ตัวแก้ของไหมหัวหวนมาก
เอาเสียงที่ดังตอนแก้ของไหมโหยหวนมาอ่ะเปิดให้ฟังได้ไหมล่ะครับ
เคย
ขึ้นขึ้นมาในในยุทธได้นะครับแล้วก็เปิดเสียงได้ครับผม สวัสดีคุณกัลยาครับ กัลยาอีกคนนะไม่ใช่กัลยาแอดมินนะ คือ
ก็เคยผมเคยนั่งแล้วก็แบบ
อ่ะ
มัน มันมีไอ้เนี่ยมันมันมีเหมือนตะปูอะตะปูตะปูวิ่งเข้ามาในห้องเลย แล้วผมกางมุ้งนอนอยู่เงี้ยแล้วมันก็หล่นตรงหน้ามุ้งแล้วเหมือนจิ้งจกมันหมุนติ้วเหมือนจิ้งจก ตกลงมาเลย <laughs> ผมก็มองผมก็ลืมตามองว่ามันจิ้งจกหรือเปล่าไม่ใช่มันเป็นตะปู
อืม
เสียงดังตุ๊บแล้วผมก็อะไรหล่นหมดแล้วก็จิ้งจกหล่นมาจาก เพดานผมก็มองไปมันไม่ใช่มันเป็นตะปู ตะปูประมาณหนึ่งนิ้วอะหล่นลงมา
อืมอาจจะเป็นช่วง
แสดงว่าเขาเขาปล่อยของใส่พี่เอแน่
ใช่ช่วงคนปล่อยของ หรือไม่ก็
เล่นยันตะปูเลย
ตุ๊บลงมา
หรือไม่ก็
แรงนะเนี่ย
วิญญาณช่างไม้เอาตะปูมาให้เป็นของขวัญ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
งง
ก็ดีนั่งบ่อยๆจะได้ไม่ต้องไปซื้อตะปู
ส่วนมากคนทำของใส่ผมแต่ว่ามันแบบมันไม่ มันมันจะเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงผมเพราะว่ามันเหมือนกับเรามีอะไรคุ้มครองอยู่
<laughs> คุณ
ผมเคยโดนลมเพลมพัดผมเคยพูดไปอย่างนั้น มัน มันจะเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะออกมาจากตานะ ตอนนั้นแม่ยายเขาไปเอายาอะไรไม่รู้
อืม
ยา ยาอะไรไม่รู้อะเอามาให้ผมหยอดตาแล้วให้เอาสำลีอ่ะสำลีแค่หัว ค่อยๆปั่นออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นฝอยออกมาเลยนะเส้นยาวๆออกมาจากตานะ แบบโอ้ยาวอะ
พยาธิว่ะ
ประมาณ เป็น ม้วนม้วนใส่ไอ้สำลีเนี่ยประมาณ ประมาณสองอัน เกือบสามอันนะ สองอันเกือบน่าจะสองอัน ม้วนม้วนออกมานะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะเป็นเส้นเหมือนในเส้นได้เล็กๆอ่ะ สีดำ ตาตาตาผมนี่มันมัน
ไม่ใช่พยา ไม่ใช่พวกพยาธิเหรอพยาธิ
ตา อุ้ยพยาธิมันไม่ยาวอย่างนั้นพยาธิอันนี้มันมันเป็นเส้นเหมือนเส้นได้อ่ะมันไม่ได้ดิ้นนะ ยาวอ่ะ
อืม
เหมือนเส้นได้เล็ก
มันออกมาจากในตา
ๆผมขับรถไปไหนไม่รู้วันนั้น ใช่ผมขับรถไปไหนไม่รู้วันนั้นน่ะแล้วอยู่กลับมาอยู่ดีๆตาแดงตอนแรกมันมันแดงข้างเดียวนะ
อืม
แล้วก็ปวดแล้วก็ปวดตา ทีนี้แม่ยายเขาก็เลยไปเอา ไปหาของหาอะไรมาตำ น่าจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วตั้งแต่ผม ประมาณอายุสิบ ยี่สิบอะตั้งแต่ยี่สิบอะ แม่ยายแม่ยายเขาก็ไปเอาของมาตำมาเอามามาใส่แล้วมาหยอดตาผมแล้วให้เอาสำลีปั่นออก มันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนเส้นได้อะ
อืม
ม้วนม้วนออกม้วนใส่สำลีม้วนม้วนม้วนออก โอ้ เคยเคยโดนแบบเนี้ยครั้งหนึ่ง
อืม เอ๊ะคุณพาริชาติถามว่า
แล้วก็จะมี
อ่ะให้คุณพลพูดให้จบก่อน
แล้วก็จะมีอีกอีกคนหนึ่งอ่ะ ที่ที่อยู่ข้างบ้านกันนะตอนที่ผมยังอยู่เลย เขา วันนั้นประมาณตีหนึ่งนะมั้งแกแกเมากลับมาแล้วก็ตื่นตื่นมาแกหิวข้าว แกลุกขึ้นมากินข้าวนะ กินข้าวเสร็จแกมากินแตงโม พี่คิดไหมว่าแตงโมมันจะติดคอตายอ่ะ
โอ้ย
เออ
มีด้วยเหรอ
จริง
มันกินเปลือกหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
กินเปลือกหรือเปล่า
แต่แกล้ม ไม่ไม่ไม่แกกินแตงโมเนี่ย
อืม
พี่คิดไหมว่าแตงโมจะติดคอตายแกไปยืนอยู่หน้าบ้านหน้าชานบ้านอ่ะ
อืม
แล้วแกก็ล้มตึ้งลงไปเลย
อืม
ตาค้างตาเหลือกก็ไปเลย
อืม
เออ เหมือนโดนเหมือนโดนปล่อยของอ่ะวันนั้นน่าจะเป็นวันโกนด้วยแหละ
โอ้ อืม
โดนยาสั่งเปล่า
มันจะโดน หรือหรืออาจอาจจะโดนยาสั่งเออไม่แน่เพราะแกเป็นคนกินเหล้าแล้วเวลาแกเมาแก เวลาแกเมาแล้วแกพูดกวนด้วยอะ
อืม
อาจจะ เพราะว่าถ้าเออยาสั่งนี่ถ้าถ้าเขาสั่งให้เราถ้ากินอะไรนี่ก็ตุยเลยนะ
โอเคเพราะว่าเขารู้ว่าเราเราชอบกินอะไรแล้วเขาก็จะสั่งมา
ยาสั่งนะ
อืม สวัสดีครับคุณชิน
อันนี้แกกลับมาจากไอ้นี่ไง
ยินดีต้อนรับครับคุณชิน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาจาก สวัสดีครับคุณเชน
สวัสดีค่ะ
กลับมาจากกินเหล้า แล้วแกก็มากินข้าวแล้วก็มากินแตงโมแล้วก็ มายืนหน้าบ้านแล้วก็ล้มเลยล้มทั้งยืนเลย
อืม นี่คุณภาริชาติถามว่าแล้วถ้าเรา
เรื่องนี้เพิ่งเพิ่ง
ถ้าเรากราบหมอนก่อนนอนแล้วมักฝันเห็นนรกล่ะคะ เกิดเพราะอะไรทำไม ต้องถามคุณปาริชาติก่อนว่าที่เห็นนรกเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกดีไหม ในความรู้สึกคุณปาริชาติ ลองตอบผมมาก่อน ขอบคุณใจส้มครับผมคุณรินดา บอกทุกคนก่อนห้องห้องนี้เป็นห้องยุทธสำรองนะห้องหลักโดนเตือนหลายละสามรอบแล้ว หยุดไป ตอนนี้น่าจะสองเดือนครึ่งหรือสองเดือน แล้วค่อยกลับไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าห้องเนี้ยเอาไว้เป็นตัวแทนห้องนู้นก่อน ห้องนู้นถ้าเกิดโดนปลิวอีกหนึ่งครั้งคือจะโดนหายไปเลยจากโลกนี้เลย นะ ผมก็ลงคลิปไว้เยอะก็ก็ไม่อยากจะให้มันหายไปก็เลยต้องทิ้งช่วง จนกว่าที่โดนเตือนผิดกฎไปแล้วหลายรอบมันหายไป นะครับ คุณปาริชาติบอกว่าเหมือนเขาพาไปรู้ว่ามันน่ากลัวอ๋อ ก็ ถ้าความรู้สึกนี้ก็คือ ถือว่าเป็นคนมีบุญนะ เป็นคนมีบุญแล้วก็อาจจะ ท่านพญายมราช หรือยมบาลเนี่ยเปิดเปิดโอกาสให้ได้ไปเที่ยวไปเที่ยวดู ครับเหมือนท่านจะจะเตือนเราไปในทางอ้อมว่าทางตรงทางตรงและอ้อมว่า อย่าทำสิ่งไม่ดีนะให้อยู่ในศีลธรรมนะ ประมาณนี้นะครับ แล้ว ถ้าเกิด เป็นไปได้นะคุณปริชาติให้ มีโอกาสที่คุยเตือนใครได้ก็บอกคนรอบๆตัวด้วยว่าให้ทำความดี ถือศีลให้ให้ครบอย่างน้อยศีลห้า นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่สมัย แปดขวบถึงสิบเอ็ดขวบจะมีช่วงน่าจะอายุสักประมาณ เก้าหรือสิบขวบหรือสิบไม่เกินสิบเอ็ดอ่ะนะ น่าจะอยู่ประมาณเก้าหรือสิบเนี่ย ผมได้เห็นพญายมนะครับ มาในหลายลักษณะ เห็นนายนิรยาบาลด้วยนะครับผม หรือเออคือผมลืมตาเห็นนะ แล้วก็ที่เป็นดวงเหมือนผมตุยออกไปเนี่ยก็เจอเจอนายนิรยาบาล นะครับเป็นวิญญาณ ช่วงหนึ่งผม มี มีผู้ไม่ประสงค์ดีเอา เปี้ยงเปี้ยงดังเสียงฟ้าฟาดอะนะ เรื่องจริงนะไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยเปี้ยงนะครับผมโดนตั้งแต่ชั้นประถมเลยหนึ่งหนึ่งนัด ไปโรงพยาบาลแล้วก็สลบไป สลบตั้งแต่ก่อนก่อนไปแล้ว หนึ่งกิโลก่อนถึง ผมก็คิดว่าผมตุยแล้วแหละนะแต่ก็นึกในใจก่อนที่จะบูบไปอะไรก็เออก็ ไอตอนแรกเลยก็ เล่นดนตรีไทยบางครั้งก็น่าเบื่ออะไรเงี้ย ก็รู้สึกชีวิตนี้มันยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวหักมุมหน่อยนะหักมุม ต่อต่อให้อยู่กันอายุยืนยาวนะครับอารมณ์ดีบันเทิงนะครับจำไว้ ส่งเสริมกำลังใจนะครับส่งเสริมได้เขาบอกมา ก็คือ พอ ก็บอกรุ่นพี่บอกช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยนึกถึงแม่นึกถึงพี่สาวอะไรเงี้ยก็เออ ก็อยากอยู่ต่อ ตอนแรกก็คิดว่าตุยก็ตุย แต่พอแค่นี้ชาตินี้ไม่กี่ขวบก็ไปละตุยละ พอสักพักนึงเออก็รู้ว่านึกถึงแม่ก็รักเราหมายถึงรักตัวผมนะ พี่สาวก็รักเลยในความเป็นพี่น้องก็เลยเออ ก็ให้รุ่นพี่ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมนั่งกลางคนหนึ่งขี่อีกคนหนึ่งนั่งซ้อนหลัง ถอดเสื้อเอามาอุด รูที่เลือดไม่หยุด นะที่หัว พอไปถึงโรงพยาบาลก็เหมือนจะ เหมือนจะมีสติขึ้นมานิดหนึ่งหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นก็คือไม่รู้เรื่องเลยนึกว่าตุยแล้ว วิญญาณออกมาในงานศพ พี่ผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้เจอวิญญาณเขา ผมก็เห็นคนที่มาในงานเห็นเพื่อนเห็นพี่นั่งในวงดนตรีไทยหน้าจ่อย นะครับ นั่งเครียดกัน พอถ้าแต่แต่เรื่องนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าครูหรืออะไรเงี้ย อ่าครูรู้ข่าวช่วงหลัง น่าจะพอรู้มั้งว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ก็ ไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้เอาอะไรใครนะครับ ประมาณนี้ ก็มีทั้งเป็นวิญญาณและได้เจอนายนิรยาบาลผู้ช่วยท่านยม แล้วก็เจอร่างเทพ ร่างเทพนี่น่าจะน่าจะเป็นของท่านยมเนี่ยแหละมารับดวงวิญญาณพี่ผู้หญิงไป แล้วพอหลังจากนั้นที่ระหว่างเล่นดนตรีไทยก็คือลืมตา เห็น เห็นนายนิรยาบาลซึ่งเคยเห็นตอนที่ผมเป็นวิญญาณนั่น หน้าเหมือนกันแบบนั้น ผมหยิกหยิกไม่มีด้างฟันพูนพูนเหมือนฟันหมาฟันอะไรนะแต่ปากไม่ได้ยื่นแหลมนะฟันพูนเหมือนเขี้ยวพูนเหมือนสัตว์เหมือนเหมือนฟันสัตว์ แล้วก็ ฟันแหลมๆมีเขี้ยว อ่าแล้วก็ ผิวออกจะดำแดงถ้าจำไม่ผิดนะใส่ผ้าเตี่ยว อันนี้คือนายนิรยาบาลหุ่นบึกนะครับ หุ่นบึกเหมือน เหมือนนักกล้าม นะ ส่วนท่านพญายมก็ เป็นเวอร์ชันที่อ้วนพุงพุ้ยมามีสวมเขา มีไม้คทาเป็นโครงกระดูกหัวกระดูก แบบเนี้ยหนึ่งหัวแล้วก็เล็กๆรอบๆสี่หัวหมุนได้มีควันขาวๆลอย นะครับเดินมา อ้วนท้วมใหญ่ คุณชินบอกอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ที่เจอที่ท่านมาในชุดเหมือน คล้ายๆผู้หลักผู้ใหญ่แต่งกันก็มีเหมือนคนธรรมดาก็มีแต่ท่านไม่ใช่คนธรรมดา นะครับประมาณนี้แหละครับคุณปริชาติ ก็นรกมีจริงครับ อ่ะมาเรามาตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันแล้วก็แผ่บุญกุศลให้ดวงจิตวิญญาณภูตผีทั้งหลายด้วยกันนะครับทำจิตนิ่งๆนะครับ บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมาดีแล้วตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีตั้งแต่ต้นกัปต้นกัลป์ จะกี่อสงไขย กี่แสนมหากัปก็ดีนะครับ จนถึงในปัจจุบันชาตินี้ที่สะสมบุญมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่อ่อนแต่ออก จนถึงวันนี้และที่จะทำคุณงามความดีสร้างบุญกุศลต่อๆไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดหลุดพ้นเข้าพระนิพพาน ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ในห้องเล่าเรื่องผี ขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันขอกุศลผลบุญจงส่งผลเป็นอัศจรรย์ปัจจุบัน ทันตาเห็นด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วขอให้ทุกคนนะครับ
อาเมน
ตั้งจิตนิ่งๆนะครับ บุญที่พวกเราในห้องเล่าเรื่องผีมี นะครับ ขออุทิศแผ่ไปยังผีทั้งหลายที่ทุกๆคนได้เข้ามาร่วมเล่าร่วมพูดคุยนะครับ ก็แล้วก็ขอให้แผ่ไปยังทุกดวงจิตวิญญาณจะเป็นเทพเป็นอะไรก็ตามอยู่ณภพภูมิไหน อยู่ณจักรวาลใดอยู่ณที่ใดก็ตามนะครับ ถ้าท่านมีความทุกข์ขอให้หมดทุกข์ ถ้าท่านมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ามีกรรมอันใดเคยก้าวล่วง ที่เคยทำกระทำอันไม่ดีไว้ก็ขอกราบอโหสิกรรม และถ้ามีบุญอันใดที่ทำไว้ดีแล้วก็ขออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ด้วยเทอญสาธุ
สาธุ
คุณชินมีเรื่องจะเล่าไหมครับผม
อ๋อมีเวลาเหรอคะ
อ่ะสักเรื่องไม่ต้องยาวมากได้ใช่ไหมครับหรือจะยาวอาจตามสบายหนึ่งเรื่องวันนี้ให้เล่าหนึ่งเรื่อง
ก็ต้องขอความเห็นของเพื่อนๆว่าเขาอยากจะฟังเรื่อง เอ่อที่